สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับผมแม็กคุยเพียงออนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนเป่า หัดเริ่มต้นเป่าขลุ่ยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขยับแป๊บหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราก็ ก็เดี๋ยวมันน่าจะเห็นประมาณเนี้ย นะครับผมก็จะสอนจับนะครับ เริ่มต้นการเป่าขลุ่ย คือแบบโดเรมีฟาซอนหัดเริ่มต้นเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าก็ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้เสร็จก็คือเป่าได้เลยนะครับผมต้องทำตามนะ โอเคเริ่มครับผม ก่อนแรกนะครับต้องรู้ก่อนว่ารูไหนคือโดเรมีฟาซอนนะครับผม ให้ปิดให้หมดดูนะครับผมมันจะมีรูเนี่ยเรียงลงมานะครับผม จำนวน1 2 3 4 5 6 7 7รูนะครับผมและด้านหลัง1รู ให้ทำการปิดทั้งหมด8รูนี้นะครับผม นี่นะครับผมปิดให้หมดนะครับ อย่าไปปิดรู2รูล่างนะครับผมกับ อย่าไปปิด2รูล่างเลยนะครับเอาง่ายๆแล้วเป่ามาจะเป็นเสียงนี้ครับ ต่อมาครับผมนี่เขาเรียกว่าโดนะครับผมต่อมาให้ปล่อยนิ้วก้อยด้านล่างนะครับผมแล้วเป่า ต่อมาครับผมให้ปล่อยนิ้วนางนะครับด้านล่างจะเรียกว่ามี ต่อมานะครับผมให้ปล่อยนิ้ว นางด้านล่างนะครับผมจะเรียกว่าฟา ต่อมาครับผมให้ปล่อยนิ้วชี้ด้านล่างจะเรียกว่าซอน ต่อมาครับผมให้ปล่อยนิ้วนางด้านบนนะครับผมจะเรียกว่าลา ต่อมาครับผม ก็ ไม่ได้แป๊บนึงนะครับผมไม่ได้แบตมันไม่ได้แล้วแบตมันใช้ไม่ได้แล้ว มันใช้งานไม่ได้แล้ว เมื่อกี้คุยกับน้องนะครับผมต่อมาตรงนี้จะเรียกว่าลา ต่อมาครับผมตรงนี้ให้ปล่อยทำการปล่อยนิ้วกลางจะเหมือนเราชูฟักเกอร์ให้เพื่อนนะครับผมแต่เราจะจับ นิ้วชี้ด้านบนนะครับผมกับนิ้วโป้งไว้จะเรียกว่าที ต่อมาให้ปล่อยนิ้วโป้งด้านหลังครับผมจะเรียกว่าโด คราวนี้ลองเป่าเรียงเลยครับ ก็จะเป่าอย่างนี้ครับผมโดเรมีฟาซอนทีโดนะครับผมต่อมาให้เป่าย้อนกลับครับผม ก็โดเรมีฟาซอนนะครับผม ก็ โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับผมไป